ทางด้านนี้เลยครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ครอบครัวที่สุขสงบ องค์จุยบ่อนี้และองค์หมาโจ้ซ้ายขวามีความหมายถึงสุขภาพที่แข็งแรงการศึกษา การค้าที่มีผลกำไร มากมาย ทั้งหมดนี้ ว่า องค์เทพหูทิพย์และก็ตาทิพย์แล้วก็องค์ไฉซิงจะแตกต่างกัน รวมไปถึง ลักษณะของเครื่องทรงขององค์หมาโจ้จะมีลักษณะเป็นแบบของ นะฮะองค์ไฉซิงถือคอแล้วก็ตาหยกอยู่อีก นะซ้ายขวาคือเทพหูทิพย์ตาทิพย์และยังมีที่สำคัญสองสองสองข้างซ้ายขวานั่นก็คือถือ ก๊กอิบตาประทับแว่นแขวนแต่ขณะที่สององค์นี้ข้างซ้ายขวาจะไม่มี นะฮะแล้วก็ใส่หมวกในอีกรูปแบบหนึ่งคือยังไม่ได้ขึ้นเป็นเทียนโต้เซียบ้อหรือจักรพรรดินีแห่งสวงสวรรค์และท้องฟ้า นะฮะแล้วก็ไฉซิงก็จะถือแตกต่างกันครับคือถือเป็นคัมภีร์ ไว้ไว้พวงมาลัยทางด้านหน้าสบายๆเลี่ยงเลี้ยง นะครับ และเดี๋ยวนี้เป็นพิธีกรจำเป็นนะฮะผิดพลาดสิ่งใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ สบายๆนะครับ หอมกันหอมกัน ใช่ครับ วันนี้นะครับ เดอะล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า Riverside แห่งความสุขพลังแห่งความสุขสมหวังพลังแห่งความราบรื่นรุ่งเรืองถือว่าเป็นคุณภาพระดับโรงแรมห้าดาวครับ รวมไปถึงพื้นที่ Co-working Space มีความสุขรับพลังบวกแบบจัดเต็มบริเวณล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าปลื้มมากเลยนะครับ และร่วมกับเลี่ยงเหลียงคำนับครั้งที่หนึ่ง หยี่ป้ายเสียงหิ้วกับเสียงซิมคำนับครั้งที่สอง สัมป้ายเสียเมียงแห่งเดียเทียนหาไทยเพงบานสู้เฉียน คำนับครั้งที่สาม สายตาของเราจะมองไปที่ด้านบนชั้นสอง ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์หม่าโจ้ทั้งสามปาง อยู่ประดิษฐานที่นี่มาทั้งหมดเจ็ดแผ่นดิน นำความร่มเย็นเป็นสุข ที่สำคัญความสุขความสงบนี้มาพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ให้กับผู้ที่กราบไหว้บูชาและตระกูลที่ดูแล วันนี้เรามาอธิษฐานจิตด้วยกันครับ มาจ้อนิ้วเหนียวกิ้วจงเซ็งเทียนทรงเซ็งเหนียนแฮนจินเหลียนเซียนหลายจูปี้อุยเซ่หลินอุอุยไก่เอกตินไทเบียน คำนับหนึ่งครั้ง มาจ้อนิ้วเหนียวหุยคอซินเสี่ยวใจสู่ฮกอุยจงเซ็งพี่จุนเปียนอ่านไฮเป้งเจ๋งแก่แก่อันลกพบป้วนเตียน คำนับครั้งที่สอง มาจ้อนิ้วเหนียวห้าพ้นตินกาวาลินการอกลินซินเซ็งซินเตียวไปเฮงกงเบียบายสู่คิกิ้ว บานสู้เฉียน คำนับครั้งที่สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ สบายสบายเลี่ยงเลี้ยงอธิษฐานจิตด้วยกัน ตอนอธิษฐานจิตผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ อธิบายพบกับความมหัศจรรย์ของการอธิษฐาน จริงๆแล้วคือกฎแห่งแรงดึงดูด การดึงพลังบวกดีๆให้กับเรา หลายท่านถามผมว่า น้องโอมถามว่าอาจารย์ครับต้องอธิษฐานยังไงครับ โอมอยากมีแฟน ทอปักถามว่าต้องอธิษฐานยังไงครับ จะได้มีเงินง่ายๆครับ อธิษฐานตามที่เราคิดอย่างเดียว เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น เราจะรู้ว่าเราอยากมีแฟนหน้าตาแบบไหน เห็นไหมฮะ อยากจะได้รถ รถจะมาในรูปแบบไหน รถแบรนด์ไหน แบรนด์อะไร อาจารย์อธิษฐานอยากจะใช้แบรนด์ของอาจารย์ต่อ เครื่องสำอางของอาจารย์ อาจารย์ก็อธิษฐานว่าขอได้เป็นพรีเซนเตอร์ต่อ สมมุติอย่างนี้เป็นต้น คือมีที่มาที่ไป รถป๊าป๊าจะต้องซื้อให้อาจารย์เป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ แบรนด์นี้ แล้วก็เป็นรุ่นนี้ ซื้อแล้วสองปี ขอให้ป๊าป๊ายกให้ตอนวันเกิด เท่ากับอาจารย์ผ่อนแค่หนึ่งในสี่ เห็นภาพไหมฮะ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องส่วนตัว เพราะว่าไม่กล้ายกตัวอย่างคนอื่น แต่เพื่อที่จะบอกว่าการอธิษฐานสำคัญมาก ไม่ใช่เรื่องงมงาย เป็นการดึงพลังบวกดีๆให้กับเรา อธิษฐานจิตถึงภาพเราเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ต้องเห็นภาพเราแต่งชุดที่ตำแหน่งสูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้น อธิษฐานจิตได้เลยนะครับ ขณะที่อธิษฐานจิตนี้ผมจะสวดเพื่ออธิษฐานขอพรจากองค์เจ้าแม่ไปด้วย เอ่ยชื่อตนเองว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ อธิษฐานจิตขอถวาย เครื่องสังเวย เครื่องบวงสรวงนี้ต่อองค์เจ้าแม่ ขอองค์เจ้าแม่หมาโจ้เทียนโฮเซียป้อจุยบ่อเนี้ยได้โปรดดลบันดาลประทานพร แล้วเราก็อธิษฐานเรียนเชิญนะครับเหรียญแนนจินเหลียนเซียนหลายจูปี้อุยเส้นอุยไก่เอกตินไทเบียน มาโจ้นิ้วเหนียว หุยคอซินเสี่ยวใจสู้ฮกอุยจงเซ็ง ฮีจุนเปียนอันให้เป็นเจงเกเกอันลกฮกบ้วนเตียน มาโจ้นิ้วเหนียวหาหุ่นตินกาวาลินการอกลิมซิงเซ็งซินเตียวป้ายเฮงกงเบียบายสู่คิกิ้ว บานสู้เฉียน เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัตเมหุม กาเตกาเต โบโรกาเต โบโรสันกาเต โพธิโสโพเห คิดถึงสิ่งที่เราอธิษฐานเมื่อสักครู่นี้ แล้วพูดด้วยกันพร้อมกันว่า บวงซือยูอี เสียงเบามากครับ บวงซือยูอี
บวงซือยูอี บวงซือยูอี
หมื่นคำอธิษฐาน สมปรารถนา บวงซือยูอี หมื่นคำอธิษฐาน สมปรารถนา บวงซือยูอี หมื่นคำอธิษฐาน สมปรารถนา คำนับสามครั้ง ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญ ท่านถาปณีเกียรติไพบูลย์ท่านสุจินต์นะครับ และคุณเปียะรุจิราภรณ์ได้จับที่โต๊ะนะครับ เป็นการถวายเป็นตัวแทนให้กับพวกเรานะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านผู้บริหาร เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เรียนเชิญนะครับ อ่า เป็นการที่จะจับเพื่อที่จะถวายนะครับ เครื่องสังเวยนี้สบายๆ เรียบร้อยแล้วครับอ่า เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวเราจะอัญเชิญพวงมาลัยนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนแล้วอธิษฐานจิตด้วยกันนะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านผู้บริหารนะครับ และเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ขึ้นด้านบนเลยครับ เชิญเลยครับ กับยิ้มนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เปลี่ยนจากมองฟ้ามาเป็นมองกล้องครับท่านผู้กำกับครับ เรียนเชิญครับ ยิ้มนิดหนึ่งผมขออนุญาตยืนทางด้านนี้นะครับ เพื่อความภาพที่สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกไปที่เฉงเต้เลี่ยงเหลียงคำนับครั้งที่หนึ่งต่อฟ้าดิน ยีไปเสียงหิ้วกับเสียงซินคำนับครั้งที่สองต่อทูบหอมและกำยาน สัมไปเสียเมียงเฮ่งเบียเทียนหาไทยเพง บานสู้เฉียน คำนับครั้งที่สามต่อทวยเทพทั้งปวง คำนับทิศหนึ่งครั้ง หันขวา คำนับทิศหนึ่งครั้ง หันขวาไปทางแม่น้ำนะครับคำนับทิศหนึ่งครั้ง หันขวาครับ คำนับทิศหนึ่งครั้ง หันกลับมาครับ เจ้าหน้าที่เชิญธูป ขอเทียนต่อด้วย ตอนนี้เราจะจุดเทียนแล้วอธิษฐานถึงองค์หม่าโจ้นะครับ สบายสบายเลี่ยงเลี้ยงนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองถาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ ท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจุดเทียนครับ